สวัสดีทุกคนด้วยจ้าอยู่กับ Nekky แล้วนี่นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Harmful the Second Tape ไปเลย FBI ประมาณว่ามีฆาตกรต่อเนื่องระหว่าง 25-50 คนปฏิบัติการทั่วสหรัฐ ฆาตกรต่อเนื่องมีอยู่ในสังคมเสมอ Oh my god ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ อันนี้คืออะไรคะ กระโดดได้ไหม ไม่ได้ เราย่อได้ไหม เราย่อไม่ได้เหมือนกัน เราได้รับเทปที่2ทางไปรษณีย์โดยที่ไม่ได้ระบุเนื้อหา ที่บริเวณที่เราพบเทปแรก ตรวจพบคนที่ป่าใกล้ๆ และพบสิ่งของเหลือใช้ของเหยื่อหลายราย นี่คืออะไร เราเป็น FBI หรอ หรือว่าอะไร นี่คืออะไร เทป ใช้ได้ไหม ไม่ได้เลย เราต้องหาของใช่ไหม หรือว่าเราต้องไป wash the tape เราต้องเอาเทปอันนี้ เอาไปใส่นี้ insert the tape เราจะดูอะไรนี้ play กด play ไปเลยจ้า อ้าว ใครคะ ใคร เป็นไรคะ บางครั้งเนี่ยก็อยากในห้องอัดเสียงมันกันนะ เสียงมันดังนะแม่ง คือ Hello สวัสดี นี่คือนายอำเภอประจำเทศมณฑล เราเจอฆาตกรที่ปั๊มแถวบ้าน เราเชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกับเทปที่คุณพบ มาให้เร็วเท่าที่คุณทำได้ คือตอนนี้เราก็ต้องไปปั๊มน้ำมันนะคะ เพราะว่ามีคนพบเห็นฆาตกรเนาะ จากสายที่เรียกมาเราก็ต้อง ขับไป มึงดูเสียงข้างบ้านกูดิ กูเล่นเกมผีไม่มันเลยอะ เราต้อง ไปหาฆาตกรนะคะที่ ปั๊มน้ำมันใช่ นี่เราปั๊มน้ำมัน ถ้าฆาตกรหรือเปล่า ไปเลยเหรอ ฆาตกรมันอะ อ๋อไม่ ชาวบ้าน สวัสดียามเย็นนะ กองบัญชาการบอกว่าคุณจะมา เราได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่เวลา 6:15 เหตุร้ายที่มีการทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง อยู่ข้างใน คืออุบัติเหตุอยู่ข้างในงั้นเหรอ คุยก่อนไหมนะคุย ยินดีที่ได้พบคุณนะ เหตุเกิดอยู่ข้างหลังนะ ได้คุยกับพนักงานแล้วเขาตัวสั่นจนไม่กล้าพูดเลยแหละ นายอำเภออยู่ข้างในกับร่างกายที่ไร้วิญญาณน่ะ เขารอคุณอยู่ รออยู่ไหน ให้ไปไหน อ๋อ คือต้องให้เข้าไปอยู่ในนี้ใช่ไหม อย่าหนีกันนะ กลัว อุ้ย ใช่คนนั้นใช่ไหม หรือว่าคนนี้ สวัสดีค่ะ คุยไปได้ด้วย เจริญ เราต้องมาเช็ค เราต้องมาเช็ค นี่คือนายอำเภอใช่ไหม ฉันคิดว่ามันเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วแหละนะ ศพอยู่ในห้องเก็บของห้องนี้ มีบาดแผลหลายรอยเลยแหละ คุณต้องไปเช็คเทปวงจรปิดในห้องข้างหลังนะ มีบางอย่างที่คุณต้องดู โอเค ว้าว ว้าว อะไรอะ ศพ อุ้ยใครทำสิ่งนี้เนี่ยแล้วทำทำไมเนี่ยฮะ ทำทำไมอะ อย่าหนีนะกลัวมีไฟฉายไหมอะไม่มีด้วยเลิศ อ่ะ เราก็ต้องไปสำรวจข้างในนะคะ สวัสดี วันนี้คือเทป Watch ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีว่ะ โกโก้ โกโก้เข้ามาทำไม โกโก้ อ๋อนี่คือก่อนเกิดเหตุ น่าจะก่อนเกิด ใช่นี่คือก่อนเกิดเหตุแน่นอน ฆาตกรใส่หน้ากาก ด้วย เดี๋ยวนะ เออก่อนเกิดจริงๆด้วยนะคะ วิแชทเด้งค่ะเพื่อนทักมา หลังจากที่ตรวจสอบฟุตเทจก็มีใครโทรมาอีกก็ไม่รู้เนี่ยฮะ ตำรวจท้องถิ่นพบอุบัติเหตุไกลจากปั๊มน้ำมัน5กิโล นายอำเภอบอกว่าฉันต้องไปให้เร็วที่สุด กลัวมากเลยอะทุกคนว่ามันจะตามมาที่สถานีอะ อย่างน้อยก็มีเพื่อนใช่ไหมเออ อ้าวทำไมเป็นแบบเนี้ย อ้าว รถชนสวัสดีค่ะ ใครคะ Everything ยา เราพบรถคันนี้ถูกทิ้งไว้กลางถนน เลือดไหลไปตามเส้นทางนี้ ดีที่สุดคุณควรไปตรวจสอบมันนะ ตรงนี้ก็คือมีโศกนาฏกรรมที่มีเลือดแต่ว่าไม่มีศพ หรือว่านี่เป็นศพ มีเหรอ ช่างมันนะคะ เราจะไปคุยกับคนนั้น คนใช่ไหมอะ สวัสดีค่ะ อ้าวคุยไม่ได้ด้วย ทุกคนกลับบ้านถูกไหม ทุกคนคะใช่ว่าเราควรจะไม่ได้กลับบ้านกันแล้วนะคะ เราควรจะต้องเข้าไปในนี้ หญิงสาวตัวน้อยๆทำไมฉันต้องเข้าไปในนี้ด้วยเนี่ย คืออะไรอ่ะอ๋อคือบ้านเหรอ ฮัลโหล คือเข้าไปในบ้านเหรอ มึงตัวอะไรวะ วะ มึงคือให้กูเข้าไปในบ้านใช่ไหมอ่ะสำรวจรถก่อนนะคะ สวัสดีค่ะไม่มี เข้าไปในบ้านแน่นะ สวัสดีค่ะพี่ อุ้ยมีเทปด้วย อุ้ย ใครเนี่ย ทำอะไร ทำอะไรก็เข้าได้บ้าง Insert the tape โย กลับ อ้าวเอาเดี๋ยวได้เหรอ อ๋อนี่คืออยู่ในเทป เราก็จะไป ดูที่นู่นนะคะว่า มีอะไรบ้าง ซึ่งการอยู่ในเทปของเน็กคือเน็กไม่กลัวแล้วเพราะว่าเน็กไม่ได้ตายไง ก็คือนี่อยู่ในเทป มันไม่แคร์บอสตัน ก็แต่ ไปไหนเอ่ย อุ้ย เราต้องมาทางนี้ เรามาทำไม เราจะไปที่ไหนคะนี่ อะไรเนี่ย เราต้องเดินต่อไปนะคะ เราก็ได้แต่ภาวนาว่าอย่ามีคนเดินตามหลังก็พอ น่ากลัวอีดอก ขอร้อง อะไรเนี่ย หินหรอ ใช่หินแน่นอน เราต้องไป ไม่ได้ไปทางนั้น ต้องเดินไปต่อเหรอ เราลองเดินไปดูตรงนู้นสักครู่นะคะว่ามีอะไรบ้าง รู้สึกว่าป่ามันก็ใหญ่นะ อ้าว สรุปยังไง ว้าว ว้าวตูม แตกหนึ่งสวยพี่สวยค่ะพี่น้อง ตายไปเลยเลิศ สวัสดี เราเจออีกอันหนึ่ง ข้างนอกป่าตรงฟาร์ม มาให้เร็วเท่าที่คุณทำได้ อุ้ย ออกมาแล้วเหรอเร็วดี เรามาทำอะไรที่นี่คะ ถึงเวลาแล้วที่คุณมาถึงที่นี่ เจ้าหน้าที่บางคนอยู่บนถนน พวกเขาพบบางสิ่งที่แปลก อะไรงั้นหรอ คือ ในสงสัยอีตำรวจอีกคนนี้มากเลยอะ ทำไมมัน เนยรู้สึกว่ามันแปลกๆไม่ค่อยชอบตำรวจคนนี้สักเท่าไหร่นะจ๊ะ เหมือนว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานแต่ถามว่าชอบหน้าไหม อะไรนี่ นี่เธอตาอีกแล้วหรอแองเจิล เพราะแต่สู้เหมือนกันเลยเนาะ อุ้ย ทำไมตัวดำจังเลยคะ คุณทำสำเร็จแล้ว พวกเราเจอสิ่งนี้เมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้ว ทิปอะไรสักอย่างเรียกมันเข้ามา ใคร ใคร ใครจะทำแบบนี้ พวกเรายังคงค้นหาในพื้นที่นี้อยู่นะ คุณต้องช่วยพวกเราหานะ ต้องช่วยออกจากที่นี่เลยเหรอ เนี่ยนะ อ้าไปสิ ช่วยให้ออกจากที่นี่ งั้นเราก็ไปเลยสิ นี่คืออะไรคะ เทป ไม่มี เราก็มีเทปแล้ว แล้วเราไปไหนต่อ ไปบ้านของหนูอีกเหรอ ไปอีกเหรอ แล้วคือเราจะไปต้องไปจริงๆใช่ไหม เออ ไปค่ะทุกคน เราได้เทปแล้ว เราก็จะไปฟังสิ่งต่อไป อันนี้รถใคร รถเราเหรอ อ๋อ นี่ มึงมาตอนไหนเนี่ย หวัดดี มันมีเครื่องเล่น UCR ในห้องนั้นอยู่น่ะ เช่นเดียวกับการเกิดเหตุร้ายครั้งล่าสุด ฉันจะทิ้งคุณไว้ ทิ้งกูไว้ทำไม มึงจะทิ้งกูไว้ทำไม มึงอยู่รอกูก่อน กูเริ่มรู้ชะตากรรมตัวเองละ ต้องกลับคนเดียว แล้วกูก็จะโดนฆาตกรฆ่า เฮ้เลิศ the best เฮ้ย สวัสดีค่ะ ฉันไม่ชอบภาพแบบนี้เลย สวัสดี เรามาทำอะไรที่นี่ มาสำรวจถูกไหม ไปได้ไกลสุดเท่าไหร่ทั้งหลังบ้านเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวมาดูหลังบ้านกัน เราจะต้องเข้าทางนี้เอาไปดูซิมีอะไรบ้าง เอาครัวบาร์มา แล้วเราก็ต้องไปแงะประตูออกใช่ไหม เหมือนเกมผีทั่วไป โอ้โย อ่ะ มีห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำ ขี้เยี่ยวได้ตามสบายใจ โอเค เตียงนอน เฮ้ยเหมือนไมน์คราฟเลย ใช่หรือเปล่าเนี่ย เปิดได้ไหม ไม่ได้ แต่ว่าเราไม่ได้ปิดประตูหลังบ้าน ช่างมันเถอะค่ะ ไงเราก็เป็นแค่เทป เราไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย บ้านนี้กินอยู่กันยังไงน่ะ เฮ้ย อุ๊ย ตอนแรกจะทักว่าใช่มีแหละ ไม่ใช่ศพ เอาไปไหน วาง เอาไปไหน เอาไปทำไม ฮือ เอาไปไหนคะ มีเทปด้วย หรือว่าเราต้องเอาไปหลังบ้านเหรอ เอาไปทำไมอ่ะ ฆาตกรจะดักไหมอ่ะ ชัวร์รอบนี้ฉันโดนแน่เลย มันมีทางแค่นี้ มีทางแค่นี้ ไม่ไปแล้ว ไม่ไป ไป กลับรถไหม ห้องนี้ก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรแล้วนะ กลับดีกว่า เราไม่ควรอยู่นะคะทุกคน มีคนกำลังแบกศพไป เดี๋ยวนะ นี่คือเทปของฆาตกรหรือเปล่า ไม่รู้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เพื่อนร่วมงานเราทิ้งเราไปแล้วค่ะ ใช่ไหม ชัดเจน เรียบร้อย หวัดดี ฉันได้ยินมาว่าคุณต้องการตามหาฉันเหรอ ฉันไม่เคยมีแฟนคลับลับๆเหมือนคุณมาก่อนเลย คุณเห็นงานของฉันใช่ไหมล่ะ ใช่ ฉันรู้ว่าเธอเห็น ฉันคิดว่าหลังจากนี้เราควรนัดกันนะ แต่คุณต้องมาคนเดียว ไม่งั้นคุณเจ็บตัวแน่ มาที่ 609 โอ๊กโรดคนเดียว ทำไมต้องอโลนด้วยอ่ะ ทำไมต้องไปคนเดียว แล้วทำไมฟอนต์ถึงเป็นสีแดง ตรงนี้เราก็ต้องขับผ่านฝนนะคะ ขับไปไหน ฆาตกรมันต้องการอะไรเนี่ย ฉันสั่งให้นายอำเภอมาถึงหลังจากเวลา3 ทุ่ม พวกเราต้องหยุดสิ่งนี้ ไปได้ป่ะคะ คนเดียวด้วยนะ แฮชแท็กคนเดียว ขอโทษนะ ทำไมมัน คุ้นๆวะ บ้านหลังนี้แน่เลย สวัสดีค่ะ ไม่ขุนนะคะ แล้วก็จะ สำรวจก่อน คือไงเราก็ สำรวจก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้างในมีอะไรเอ่ย เมืองกรุงไม่ชอบเลยอะ หูมีอีกเหรอ คำ alone ก็คือมาคนเดียว เราจะเอาอันนี้มา door is locked ก็คือประตูมันล็อก เราก็ต้องเอากุญแจมาเปิด ซึ่งต้องตามหากุญแจค่ะ กุญแจอยู่ไหนอะ ไม่มีกุญแจ ที่เดิมนี้ Pick the key ได้แล้วนะคะ แล้วก็จะไปเหมือนกัน เน็กจำได้ว่ามันอยู่ทางนู้น ตัวอะไรอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ชอบเลยทำไมบ้านมันมีที่อะไรแบบนี้ แม่ง นี่คือเข้าไม่ได้ 100% เพราะฉะนั้นไม่ต้องหันกลับ ทุกคนคเนกว่ามันอยู่ข้างหลัง เนกว่ามันอยู่ข้างหลังแน่เลยอะ อ๋อไม่ เอามาทำอะไร เอาฉันออกไป ว่าแต่จะทำอะไรเดี๋ยวจะบ้างเนี่ย ฉันออกไป ไม่ต้องร้องไห้ จะมาแก้ผ้าทำไมโรคจิต สมเพศนะคะ อ้าว ถูกเผาเลยเกียมนะคะ